เธอไอคอนมันไอตักแกหน่อยได้ไหม ได้สิ ปล่อยกูได้สัตว์ เขาบอกให้นอนตักแก อันนี้มันตักแก ฝ่าย ช่วยด้วยครับพี่ รถหนูล้ม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอาขึ้นได้แล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ แล้วกูล่ะ พี่เหรอ พี่รักหนูน่ะ เงอไอ้ตาวพี่บ้าหนูก็รักพี่ เชื่ออะไรวะเนี่ย เป็นคนมักง่าย พอผู้ใดกะมักไปเบิด เด็กโซนเป็นเด็กไม่ใช่เด็กน่ารัก เด็กโซนคือขับรถบ่เบิ่งทาง อ๋อ ชื่อเพลงใหม่ พี่อะไรพี่ตูน ชื่อไม่เข้าท่าครับ ไม่เข้าท่าไม่เป็นไรครับ บอกผมได้ผม FC พี่เสมอ ก็บอกว่าชื่อ ไม่เข้าท่า ไม่ต้องอายพี่ไม่ล้อหรอก กูบอกว่าไม่เข้าท่าไง ให้เจ้าเป็น เด็กที่ ให้เจ้ามีพลัง คลื่นเต้า ย่า ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย บ๊ายบาย